สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา เอ่อสอน การทำกระเป๋าเฉียงข้างนะคะ จะทำกับกางเกงขาสั้นขายาวหรือว่ากระโปรงอะไรก็ได้ค่ะ แต่เห็นว่าในแพทเทิร์นนี้เราจะมี รูปของกระเป๋าอยู่ใช่ไหมคะ ให้เรา สะกดรอยออกมาก่อนค่ะ จะได้เป็นเป็นกระเป๋านะคะ แล้วทีนี้ให้เรามาวางเป็นสันทบนะคะ เนี่ยค่ะ วางเป็นสันทบ แล้วก็ ตัด ให้เผื่อ ตรงนี้ไว้เผื่อเย็บ สองเซนติเมตรนะคะ ด้านบนก็สักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ ก๊อปปี้ไปเลยค่ะ ตามรูปกระเป๋าที่มีสัญลักษณ์เอ่อ ห้า ห้านิ้วครึ่งก็ทำไว้นะคะ ทีนี้เรามามาเย็บกันเลยค่ะว่าเย็บยังไง เนี่ยค่ะ ถ้าเห็นง่ายๆ เวลาเราก๊อปปี้มาแล้วเราจะเห็น เห็นรูปกระเป๋านะคะ เราก็ใช้ ใน ด้านถูกอะค่ะ เอามาประกบกันนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านถูกเรามาประกบกันนะคะ แล้วเราก็กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ว่าเราจะเย็บตรงส่วนไหน ตรงส่วนกระเป๋าตรงนี้เราก็ ใช้เข็มหมุด กลึงไว้ เนี่ยค่ะ เราจะเย็บ เนี่ยค่ะ ที่ปากกระเป๋านะคะ ให้มาถึงจุดที่ว่าห้า ห้าครึ่งนิ้วอะค่ะ เรามาเย็บกันเลยนะคะ แล้วก็เย็บ จนถึงจุด ห้าจุดครึ่ง นิ้วนะคะ ห้านิ้วครึ่งอะค่ะ แล้วเราก็เลี้ยว แล้วก็ย้ำนิดหนึ่ง แล้วก็ ใช้กรรไกรตัดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นแบบนี้นะคะ ที่ว่า เห็นในส่วนนี้ค่ะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดออกสัก ให้เหลือหนึ่งฝีเข็มอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ คลิปนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ ตรงส่วน ห้านิ้วครึ่งอะค่ะ ให้เราคลิปนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย จะเห็นเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ให้เรา พลิกกลับนะคะ แล้วก็นำไปรีด พอรีดเสร็จ ให้เราย้ำนะคะ ย้ำที่ปากกระเป๋าอะค่ะ ให้เราไปเย็บอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็ไปเย็บค่ะ เมื่อเราเย็บด้านในเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเย็บ ปากกระเป๋าด้านนอกนะคะ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บหนึ่งฝีเข็มนะคะ เย็บไปเลยค่ะ เย็บไปให้สุดที่ว่าเรา คลิปไว้นะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็ เย็บกระเป๋านะคะ ให้เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำอะค่ะ เราก็พลิกกลับออกไป เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ก็เริ่มจาก เนี่ยตรงจุดที่ว่า ข้างตัวค่ะ ข้างกระเป๋าอะค่ะ มาเย็บกันเลยค่ะ จะเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำ เย็บเข้านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็แล้วก็กลับด้านออกมาค่ะ พอกลับด้านออกมาก็จะเป็น เป็น เป็นลูกกระเป๋านะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมา เราก็นำไปเย็บนะคะ ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บทับเข้าไปอะค่ะ ตะเข็บเข้าถ้ำอะค่ะ ดึงผ้าออกมานะคะ ย้ำซะหน่อย ก็จะได้เป็นรูปกระเป๋าตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราวาง วาง ที่จะเย็บกับกางเกงชิ้นหลัง กระเป๋าที่ได้ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาวาง วางชิดกับ ตัวของ ของกระเป๋าอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มนะคะ เราไว้ตรงส่วนนี้ค่ะ เมื่อเรานำมาประกอบกับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นชิ้นหลัง ก็จะได้เป็น เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นกระเป๋าเฉียง เนี่ยค่ะ ก็จะล้วงตรงส่วนนี้ ทำได้ง่ายค่ะ ไม่ยาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ